สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3 รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ที่มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 นั่นเอง อยากรู้ว่าเจ้าเครื่องนี้มีดียังไง ต้องไปดู สำหรับสเปคของเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 4600H RAM 8 GB DDR4 การ์ดจอ GeForce GTX 1650 Ti SSD 512 GB หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 120 Hz Windows 10 แท้ ราคาอยู่ที่ 23,990 บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ สำหรับการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคงเน้นการดีไซน์ตามสไตล์เดิมของ IdeaPad Gaming ครับ เป็นวัสดุพลาสติก ABS ทั้งตัวเครื่องไม่เน้นความหรูหราหวือหวาอะไรมากมาย เน้นความเรียบง่ายตามสไตล์ Lenovo นะครับ body ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็น plate เรียบๆเลย มีการเล่นเหลี่ยมมุมเล็กๆ น้อยๆดูมีมิติเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งละกัน แล้วก็จะมีโลโก้ Lenovo อยู่ทางมุมขวาบนแบบเล็กๆ เรียบๆมินิมอลแต่ว่าจะเป็น plate อลูมิเนียมฝังลงไปในเนื้อพลาสติกเลยนะครับ ดูแล้วค่อนข้างสวยงามมากๆเลยทีเดียว หน้าจอเนี่ยเปิดขึ้นมาครับกางได้ประมาณ 150 องศานะครับ เมื่อเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 120 Hz ครับ แตกต่างจาก IdeaPad Gaming ยุคเก่า ที่เป็นหน้าจอ 60 Hz ธรรมดา เล่นเกมแล้วรู้สึกคันไม้คันมือนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 120 Hz มาให้ เล่นเกมแล้วแจ่มกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ หน้าจอเนี่ยขอบเขตสีอยู่ที่ sRGB 62% นะครับ ขอบจอเป็นจอแบบขอบบางทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยมันดูเล็กลงแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟน ตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยมีม่านชัตเตอร์สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แล้วถัดมาครับขอบจอด้านล่างก็โล่งๆไม่มีอะไรมากมาย มีโลโก้ IdeaPad Gaming แล้วก็ช่องระบายความร้อนเนี่ยจะอยู่ระหว่าง body ตัวเครื่องด้านล่างกับจอด้านบนนะครับ ถูกซ่อนไว้อยู่ไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่เห็นแน่นอนนะฮะ ส่วนปุ่ม power เป็นปุ่มกลมๆ มีไฟตรงกลางดูแล้วสวยงามน่ากดน่าจิ้มเป็นอย่างมากนะครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบ Full Key 104 ปุ่มนั่นเอง ซึ่งจะมีnumpad มาให้ด้วยนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมีไฟสีฟ้ามาให้แค่สีเดียว สามารถปรับแต่งแสงไฟได้ 2 step ครับ สว่างน้อยกับสว่างมาก โดยการกดที่ปุ่มฟังก์ชันกับ Space Bar ในการปรับแต่งแสงไฟ ส่วนปุ่ม function key อะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ตั้งแต่ F1 จนถึง F12 นะครับ การกดปุ่มก็เสียงจะลั่นๆ เล่นง่ายตามสไตล์โน้ตบุ๊กเกมมิ่งนั่นเอง ลองฟังเสียงกันอีกทีครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีความ clicky ตามสไตล์โน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั่วๆไปนะครับ ถือว่าคีย์บอร์ดใช้งานการออกแบบเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการวางปุ่ม Arrow Key ที่เน้นการเล่นเกมโดยเฉพาะครับ ไม่มีการย่อปุ่มให้มันกดยาก ใส่ปุ่มใหญ่ปุ่มเต็มมาให้เหมาะแก่การเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ อีกทั้งตัวปุ่มกดเนี่ยมันมีการเพิ่มความโค้งเว้ามาทำให้ตัวเครื่องมันดูไม่ทื่อจนเกินไปนั่นเองนะฮะ และที่ผมชอบเนี่ยคือการวาง layout คีย์บอร์ดโดยรวมครับทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายแบบว่าเหมือนกับคีย์บอร์ดเดสก์ท็อป gaming เลย ไม่ต้องปรับตัวอะไรให้มันยุ่งยากมากมายครับ ใช้คีย์บอร์ดเดสก์ท็อปยังไงมาใช้เจ้า IdeaPad Gaming ก็เหมือนอย่างนั้นครับ แล้วส่วนถัดมาครับบริเวณ touchpad ตัวนี้ก็ออกแบบมาเหมือนเดิมครับ ไม่ต่างอะไรกับ IdeaPad Gaming รุ่นก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันมีความหนืดเป็นเอกลักษณ์ครับ ถ้าเกิดว่าเหงื่อออกมือเมื่อไรมันจะมีความหนืดเล็กๆ แต่ก็ทำให้สามารถใช้งาน touchpad ได้อย่างมั่นคง touch ได้อย่างแม่นยำ ปุ่มกดคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยเป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับ สามารถกดใช้งานได้ง่าย แต่โดยรวมใครชอบ feel แบบหนืดๆมือหน่อยเนี่ย เจ้า IdeaPad Gaming 3 ตัวนี้น่าจะถูกใจนะครับ ซึ่งผิววัสดุตัวเครื่องบริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกับตัวเครื่องบริเวณอื่นนั่นเอง แต่ก็จะมีdetail รายละเอียดอื่นเพิ่มเติมมาครับ ในส่วนของสติกเกอร์ มีสติกเกอร์โลโก้ AMD Ryzen 5 4000 Series นะครับ สติกเกอร์ AMD Radeon สติกเกอร์ GeForce GTX แล้วก็สติกเกอร์ฟีเจอร์อีกเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ ส่วนโลโก้ก็จะมีโลโก้ Lenovo อยู่ทางขวามือเป็น plate อลูมิเนียม เมื่อเปิดตัวเครื่องขึ้นมายังคงเห็นโลโก้ Lenovo แบบเด่นๆ ดูสวยงามครับ เพราะว่ามันเน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยสไตล์ gaming ดูหรูหรา มันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูไม่ติดเกมอะเอาง่ายๆนะครับ ส่วนถัดมาครับที่พอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องนะครับ ฝั่งขวามือมาพร้อมกับ USB 3.1 1 พอร์ต ช่องระบายความร้อน 1 ช่องแค่นี้ครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อฝั่งซ้ายมือครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟ power ปุ่ม reset aux 3.5 ไมค์ headphone combo USB 3.1 Type C USB 3.1 Type A HDMI RJ45 แล้วก็ไฟ DC in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องด้านใต้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็น plate เรียบๆ ถอดแกะง่าย มีช่องระบายความร้อนแผงใหญ่ๆ 1 ช่อง ส่วนช่องลำโพงครับ แยกซ้ายกับขวาแบบสเตอริโอ เสียงดังฟังชัดรายละเอียดเสียงค่อนข้างดี เบสมีเนื้อมีนวลเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้มี Impact อะไรมากมาย โดยรวมก็เสียงเปิดเพลงฟังดังชัดเจนแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเครื่องภายในครับก็ดูเรียบร้อยเรียบง่ายตามสไตล์ Lenovo นะครับงานประกอบภายในดูแล้วค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็พัดลมระบายความร้อนเนี่ยให้มา 2 ตัว มีheat pipe ระบายความร้อน 2 ท่อคู่แบบยาวๆครับพัดลม 2 ตัววางติดกันเป่าผ่านฟินระบายความร้อนขนาดใหญ่แถมมีฟินระบายความร้อนขนาดเล็กที่ด้านข้างตัวเครื่องช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนการอัปเกรดเนี่ยแรมครับถ้าเทียบกับ IdeaPad Gaming รุ่นเก่า รุ่นนี้สามารถอัปเกรดแรมเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ มีแรมมาให้ทั้งหมด 2 สล็อต มีแรม8 กิกมาให้แล้ว 1 ตัวนะครับ ส่วน SSD ก็มีมาให้แล้ว 1 ตัวเช่นกัน ซึ่ง SSD เนี่ยให้ของ Toshiba มานะครับ ความเร็ว read อยู่ที่ 1,400 ความเร็ว write อยู่ที่ 1,500 เมกะไบต์ per second นะครับ ก็ถือว่า SSD ที่ให้มาเนี่ยเร็วพอตัวครับ แต่ถ้าเทียบกับพวก Lenovo Legion ทั้งหลายเนี่ย ตัวนั้นจะแรงกว่าประมาณเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ข้างๆกันครับ จะมีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6 802.11 AX แน่นอนว่าแรงกว่า IdeaPad Gaming รุ่นเก่าแน่นอนนะฮะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับ ยังสามารถอัปเกรดเพิ่ม SSD ได้เป็น SSD ขนาด 2.5 นิ้วแบบ SATA หรือว่า SSD แบบ M.2 เพิ่มเติมได้อีก 1 ตัวเช่นกันนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ครับ มีขนาดทั้งใหญ่ทั้งยาว สามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 5 ชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ทดสอบในโหมด balance นะครับ ปรับแสงหน้าจอ 50%ปิดแสงไฟคีย์บอร์ด ก็ถือว่าแบตอึดถึกทนนานมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ โดยรวมครับกับการออกแบบตัวเครื่องเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะดูคล้ายๆกับ IdeaPad Gaming รุ่นเก่านะครับ แต่detail รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ การออกแบบอัปเกรดเสริมประสิทธิภาพตัวเครื่องโดยรวมเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของประสิทธิภาพตัวเครื่องในการใช้งานจริง ๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาต่อกันที่การทดสอบประสิทธิภาพ CPU ครับ กับโปรแกรม CPU Z CPU เป็น AMD Ryzen 5 4600H 6 Core 12 Thread เทคโนโลยีการผลิต 7 นาโนเมตร Cache L3 8 MB ครับ แรมให้มา 8 GB 1 แถวเป็นชิปแรม Samsung bus RAM 3,200 MHz CL22 ครับ แรมใส่ไปแล้ว 1 สล็อต เหลือที่ว่างอีก 1 สล็อตครับ อัปเกรดแรมได้มากสุดที่ 32 GB ส่วนการทดสอบประสิทธิภาพ CPU เนี่ย ความแรงเมื่อเทียบกับ i7 10700 บนเดสก์ท็อปนะครับ ความแรงจะต่างกันประมาณที่ 29%เท่านั้น ถือว่าเจ้า CPU Ryzen 5 4600H ครับ แข่งข้ามรุ่นกับ CPU ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ความแรงเหนือกว่าพอสมควรเลยทีเดียว ถัดมาครับที่การทดสอบกับโปรแกรม Cinebench R20 นะครับ อุณหภูมิ Idle จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ความเร็วของ CPU ขณะทำการทดสอบครับ ความเร็ว CPU ขณะทำการทดสอบจะอยู่ในช่วงประมาณ 3.9 ถึง 4.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าทำความเร็วได้สูงมากตลอดช่วงการทดสอบเลย อีกทั้งอุณหภูมิ CPU เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 90-97 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่า CPU จะดูร้อน แต่สามารถรีดประสิทธิภาพความแรง clock speed ของ CPU ออกมาได้สูงมากๆนะครับ ถือว่าสามารถทำงานด้าน render ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคะแนนการทดสอบ Cinebench R20 เนี่ยสามารถทำคะแนนได้ที่ 3,337 คะแนน ถือว่าสูงมากๆนะครับ ถัดมาครับที่โปรแกรม GPU Z กับการ์ดจอ GeForce GTX 1650 Ti ให้ CUDA Core มาที่ 1024 หน่วยนะครับ ความแรงสูงสุด Boost Speed ของการ์ดจอจะอยู่ที่ 1,485 เมกะเฮิรตซ์ แรม 4 GB GDDR6 ชิปแรม Samsung นะครับ เมื่อนำมาทดสอบกับโปรแกรม 3D Mark Fire Strike ทำคะแนนรวมได้ที่ 1,286 คะแนน อุณหภูมิสูงสุดของการ์ดจอจะอยู่ที่ประมาณ 62 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ส่วนอุณหภูมิ CPU สูงสุดขณะทำการทดสอบช่วง Physics Test อยู่ที่ 82 องศาเซลเซียสครับ ความเร็วการทดสอบที่ 4.0 GHz ถือว่าอุณหภูมิเนี่ยทั้งเย็นแล้วก็ CPU ทั้งแรงแล้วก็การ์ดจอเย็นมากๆนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ก็คือ Lenovo Legion Vantage ครับ Software Utility ของเจ้า IdeaPad Gaming เครื่องนี้ สามารถปรับแต่งโหมดตัวเครื่องได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Quiet Mode Balance Mode หรือว่า Performance Mode นะครับ แล้วก็ยังสามารถดูมอนิเตอร์การทำงานต่างๆ ของตัวเครื่องได้ อีกทั้งเรายังสามารถทำการอัปเดตตัวเครื่องได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกที่ปุ่ม System Update ปุ่มเดียวจบนะครับ ทุกอย่างในตัวเครื่องสามารถปรับแต่งผ่านเจ้าซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage ตัวนี้ได้หมดนั่นเอง ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เรียบง่าย แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ครบถ้วนด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาครับที่การทดสอบเล่นเกมมาเริ่มกันที่เกม PUBG ครับ ปรับกราฟิกเป็น Very Low ผสม Ultra เพื่อการเล่นที่ลื่นไหล ตอบสนองกับหน้าจอ 120 Hz ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่ง frame rate ตอนเท้าแตะพื้นเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 80 เฟรมนะครับ แต่เมื่อ frame rate นิ่ง ๆ แล้วเนี่ยจะสามารถทำ frame rate ได้ที่ 90 ถึง 110 เฟรมกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า frame rate รีดออกมาได้สูงมาก ตอบสนองกับหน้าจอ 120 Hz ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM 8 GB ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานเล่นเกม PUBG ได้แบบลื่นๆนะครับ และถ้าเกิดว่าอัพ RAM ไป 16 แบบ Dual Channel ใส่ RAM 2 ตัวนะครับ จะสามารถทำ frame rate ได้สูงมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ CPU ครับ ใช้งานไปเพียงแค่ประมาณ 40%เท่านั้นที่ความเร็ว 4 GHz ถือว่าความเร็ว CPU สูงมาก แล้วก็ CPU ทำงานแบบชิลๆตะตอนย้อนสบายๆ จะเล่นเกมไป stream เกมไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะนำไป stream เกมนะครับ แนะนำ RAM 16 GB จะดีกว่า เพราะว่า RAM 8 GB เนี่ย มันเหมือนน้ำปริ่มคอครับ กระตุกแน่นอน stream ไปกระตุกไปเสียอรรถรสคนดูก็ด่าตายแน่นอนนะฮะ แต่โดยรวมครับ ใครจะซื้อไปเล่นเกมแบบ pure ๆ ไม่ทำอะไรมากมายไม่ stream เกม RAM 8 GB กับเกม PUBG ก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ เล่นได้แบบลื่นไหลดูครับ ภาพสวย smooth ครับ ปรับกราฟิกให้เหมาะสม ตอบสนองกับหน้าจอ 120 Hz ได้เป็นอย่างดี ผมบอกเลยนะครับว่าหน้าจอ 120 Hz กับ 144 Hz เนี่ย ใช้งานจริงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ 120 กับ 144 มันเป็นตัวเลขทางใจ ต้องเป็น pro player ตัวจริงที่เล่นกับหน้าจอ 144 มานานถึงจะเห็นความแตกต่างกับหน้าจอ 120 Hz นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม PUBG เจ้า IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่เกมกินสเปคหนัก ๆ อย่าง Battlefield 5 เปิด DX12 ปรับกราฟิกเป็น Low นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 80-90 เฟรมเท่านั้นครับ และก็อาจจะมี drop มาช่วง 60-70 เฟรมบ้างเป็นบางช่วงบางตอน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า RAM 8 GB กับเกมอย่าง Battlefield 5 เนี่ยไม่พอแน่นอนนะครับ ตัวเกมกิน RAM ไปถึง 6.4 GB ครับ มันก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางช่วงด้วย เวลาเจอเอฟเฟกต์เจอคนเจออะไรหนักๆเข้าไปเนี่ยทำให้เราเล่นไม่ smooth ลื่นไหลมากพอ อีกทั้งเมื่อเราขับรถผ่านฉากไวๆเนี่ยเราจะเห็นการกระตุกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่ง CPU ก็ไม่ใช่ปัญหาครับกับเกม Battlefield 5 CPU ทำงานไปถึง 80% กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังเหลือพื้นที่ในการจะนำไป stream เกมหรือว่านำไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ แล้วก็ความเร็ว CPU เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 4 GHz นะครับ ก็ถือว่าความเร็วสูงพอสมควร การ์ดจอเกมนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่อาจจะดูการ์ดจอเนี่ยมันจะมีอาการแบบเปอร์เซ็นต์การทำงานวิ่งไม่เต็ม 99%อะไรก็ตามแต่ครับ อย่าลืมว่าคอมเราแรม8 GB นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพแรมไปเพียงพอนะครับ สมมติว่าเป็น 16 GB ละกัน การ์ดจอก็สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ frame rate ก็จะสูงขึ้นด้วย แต่แตะ100 ถ้าเป็น frame rate 100 120 เฟรมเนี่ยสามารถทำได้สบายๆอย่างแน่นอนนะครับกับเกม Battlefield 5 แต่ต้องเป็น RAM 16 GB ขึ้นไปด้วยนะครับ ใครที่จะนำไป stream เกม Battlefield 5 เกมที่กินสเปคหนักๆ หรือว่าจะเป็นเกม Call of Duty Warzone เนี่ย เล่นได้สบายแน่นอน แต่จะ stream เกมต้องเป็น RAM 16 GB ย้ำเน้นๆเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าโน้ตบุ๊ก IdeaPad Gaming จะเป็นโน้ตบุ๊กเรียบๆ หน้าตาดูไม่แรง แต่เล่นเกมจริงๆ ใช้งานจริงๆ ก็ถือว่าตอบสนองการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี แล้วความร้อนก็ไม่สะสมอะไรมากมายครับเรียกได้ว่ามันเล่นแบบชิลๆไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนเลยนะครับ ใช้งานปกติเปิดแอร์ในห้องอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสเนี่ย ความร้อนไม่ขึ้นสูงเกิน 80 องศาเลย แต่ CPU อาจจะมีสูงเกินประมาณ 90 องศาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เป็นบางช่วงบางตอน แต่โดยรวมก็ถือว่าความร้อนไม่ใช่ปัญหากับ IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคา 20,000 ต้นๆ เนี่ย เอาไปเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้นะครับ IdeaPad Gaming 3 อัพแรมเป็น 16 GB จบเล่นได้ครบทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เรื่องการเล่นเกมก็ไม่ใช่ปัญหาครับ อัปเกรดแรมไป 16 จบทุกเกมแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครจะซื้อไปทำงาน ซื้อไปทำออฟฟิศหรือซื้อไปเรียนเนี่ย ด้วยรูปลักษณ์รูปร่างตัวเครื่องที่เป็น gaming ที่ดูไม่ฉูดฉาดมากจนเกินไป ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ เรื่องภาพลักษณ์ที่ดูไม่ติดเกมมากนะฮะ อีกทั้งครับใครที่จะนำไปทำงานด้านออกแบบดีไซน์เนี่ย ถ้าไม่เน้นขอบเขตด้านสีสันด้วยหน้าจอที่ sRGB 62% เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับทำ Photoshop ได้ทำ Illustrator ได้ เอาไปตัดต่อวิดีโอได้ CPU Ryzen 5 มันแรงๆ อยู่แล้วครับ แต่เรื่องขอบเขตสีก็ไม่ถนัดด้านนี้สักเท่าไหร่นักนะฮะสำหรับเจ้า IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้ ส่วนความจุตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเพิ่ม SSD เพิ่มความจุของตัวเครื่องได้อีกมากโขเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีข้อมูลเยอะๆ ต้องการโน้ตบุ๊กเก็บข้อมูลเยอะๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะฮะ อีกทั้งใครที่ต้องการพกพาไปใช้ทำงานนอกสถานที่เอาไปเล่นร้านกาแฟนะครับ แบตเตอรี่อึดถึกทนนานครับ น้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ 2.2 กิโลกรัม บางเพียงแค่ 2.49 เซนติเมตรเท่านั้นครับ อะแดปเตอร์หนักเพียงประมาณ 400 กรัม น้ำหนักรวมตัวเครื่องประมาณ 2.5 โลกว่าๆนิดๆเท่านั้น ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ประมาณ 2.5-2.6 โล ใครที่จะเอาใส่กระเป๋าเป้สะพายไปทำงานทุกวันก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ กับโน้ตบุ๊ก IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้ และอีกหนึ่งอย่างครับที่ต้องชื่นชมเลยคือเรื่องความเสถียรของซอฟต์แวร์ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น CPU Ryzen 5 ที่ขึ้นชื่อว่าค่อนข้างจะจุกจิกเรื่องซอฟต์แวร์โน่นนั่นเล็กๆน้อยๆ แต่ผมเอามาทดสอบใช้งานกับเจ้า Lenovo Legion 3 เครื่องนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็น CPU Ryzen 5 นะ ยังไม่เจอปัญหาจุกจิกกวนใจด้านซอฟต์แวร์ด้าน Windows เลยนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำซอฟต์แวร์ทำ Windows ออกมาได้ค่อนข้างดี ใช้งานแล้วมันเสถียรมันไม่มีอะไรมาจุกจิกกวนใจอย่างแน่นอนฮะอันนี้ผมการันตีได้เลย โดยรวมครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 23,990 บาทเนี่ยถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก generation ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าอยากได้รุ่นสูงกว่านี้ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นไปเป็นรุ่น Ryzen 7 มีการ์ดจอที่แรงมากขึ้น อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้อัพ RAM 16 จบแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องหนึ่ง IdeaPad Gaming 3 ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณทาง Lenovo ด้วยที่ส่งเจ้า IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย